ติมนิดนึงนะฮะ คือทางฝ่ายสวเขา นะเขาจิ้มมาเลยว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย ชาติไทยภูมิใจไทยใครๆก็บอกว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย แต่ผมเห็นว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยก็อยู่ร่วมมาโดยตลอดนะการที่เพื่อไทยจะตัดเยื่อใยเลยมันก็ไม่ถูก นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องรักษาก้าวไกลเอาไว้อยู่ร่วมกัน โดยก้าวไกลก็ควรจะสนับสนุนเพื่อไทยนะครับให้ยังมี151เสียงเพิ่มขึ้นอีกจะได้ไม่หนักใจนะในการที่จะไปหาสสสวมาเพิ่มใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องของก้าวไกลที่ต้องตัดสินใจนะครับ จะทำยังไงอะนะถ้ายังยืนยันอยู่มันเพื่อไทยก็ไม่ผ่านหรอกเชื่อผมสิแต่ถ้าเสียสละนะครับ ก็พอไปได้ผมก็เปรียบเสมือนเมื่อกี้ผมก็พูดในห้องประชุมเรืออยู่กลางทะเลกันนะ เรือมันล่มเป็นไงมีคนแก่คน ผู้หญิงนะ มีเด็กมีอะไรต่างๆแล้วเราคนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอ เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อนเราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะนะเมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยเข้าไปไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงปล่อยให้เด็กนะผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้งั้นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ นะครับเพื่อให้ประชาธิปไตยไปได้ไม่งั้นถ้าไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้นะเชื่อผมเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะหมายถึงว่า ต้องสละก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านเหรอคะ
อ่ะโอเคนะผู้ชมครับก็เป็นการแถลงของ8พรรคร่วม
เครียดไหมคะ
จัดตั้งรัฐบาลนะท่านผู้ชม
อภิปรายมาแบบนี้ต้องบอกว่า จะต้องเสียสละตัวเองแบบนี้ค่ะพี่ต๋อง